สวัสดีครับ ฮอดหมายแล้วครับ มาค่ำจักหน่อยมื้อนี้ ออกมาหาบักหอยเชอรี่ครับ ที่ออกมาค่ำก็เพราะว่าบักหอยเชอรี่นี่สิออกหากินยามมื้อคืนครับ มันสิลอยมากินใบไม้ กินหญ้า เฮาสิสามารถจับมันได้ง่ายครับ ยามกลางเว็นนี่มันสิอยู่ใต้น้ำ เฮาจะต้องลงไปงมไปหา มันจั่งสิเอาได้ หอยเชอรี่ทางกาฬสินธุ์ก็อยากหายากจักหน่อยครับ เพราะว่านกปากห่างหลายครับ บ่ถืกกันครับ หอยอยู่ไสนกปากห่างก็หลาย นี่ครับ อุปกรณ์ในการจับบักหอยเชอรี่ ท่ามันสั้นครับ สวิงก็ต้องมีด้ามนิดหน่อย เพื่อสิได้ตักมันง่ายๆครับ ไปครับ หานำกัน จะได้ก้อยบ่มื้อนี้ นี่แหละครับ เฮาก็บ่ต้องลงไปเลย ตักเอาเลยครับผม เข้าคูเลยครับ เข้าคู อยู่ตื้นอยู่ครับ ตื้นอยู่ ตื้นอยู่ นี่แหละครับ เราสิลอยขึ้นมายามสิ ยามคืน ลอยมาหากิน เราก็สิสามารถจับมันง่ายกว่าตอนกลางวันล่ะครับผม วิ่งตักเอาเลยครับ โอ้ ครับผม พอดีครับ พอดี พอดีของการใส่สวิงที่มันมีไม้ เฮาก็อยู่กลางหนอง เฮาก็เอาได้ ตักเอาสิเลยครับ ปึ๊บ นี่ครับ หมายเก่าหมายเดิมครับหม่องนี้ หม่องหาอยู่หากิน เขาเอิ้นหมายบ้านสวนครับผม หมายบ้านสวน ครับ กลางหนองเลย บ่ค่อยเห็นครับ ไฟก็สิเบิดแล้ว ไฟแบตเตอรี่ โอ้ นี่ไร กำลังเข้าคู่ครับ ครับ เอามาเก็บไว้ในถังก่อน ก็บ่เอาหลายนะครับ เอาพอได้เฮ็ดกับข้าว เมนูอาหารบักหอยเชอรี่นี่หลากหลายครับ บ่ว่าสิอ่อม ตำซั่ว ตำป่า ก้อยครับ ใส่ปลีกล้วยเข้าไปจักหน่อย ข้าวคั่วหัวหอม ผักสะระแหน่ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ แบตเตอรี่ไฟเบิดแล้ว พ้อกันคลิปใหม่ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับเด้อ ช่องลุงแอนทำกินครับ สวัสดีครับ เราจะแช่น้ำไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ให้มันคายดินคายโคลนออกก่อน พรุ่งนี้เราค่อยทำกินกัน